โอ้ยให้เที่ยวนี้มันยอดนะสวยขึ้นอีกตั้งเยอะเลย เนี่ยประกวดนางสาวไทยได้ที่หนึ่งแน่เลย
โอ้โอ้โอ้แม่
พูดได้นะพูดได้แล้วพูดได้นะ
พูดได้โอ้ด้วยนะแม่
เออนะ แซวอีกมากมาก
ได้ไอ้ได้ที่หนึ่งหางเสี่ยวใช่ไหมครับ
ถ้าเดินได้ยิ่งแจ๋วเลย
เอ๊ะเที่ยวเที่ยวนี้ยิ่งสวยขึ้นนะหน้าตาแจ่มใส
สาธุแม่ สาธุเออ
โอ้ยเก่ง นะโอ้เก่งขึ้นนะเก่งขึ้นนะนี่สาวสาวนี่สวยนะเว้ยจะบอกให้รู้ก่อนนะสาวสาวนี่สวยนะทำเป็นเล่นไป
นะลุงเอ้ย
เอาละครับ อยู่กับครอบครัวคุณยายนะครับ สมพิศแคล้วจันทึกนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าดีค่ะ
แต่ว่าวันนี้อีกหนึ่งคนที่เพิ่มมาคือคุณพ่อ
ครับ
พ่อแพน
แทนแทน
แทน
แทนแทนอ๋อสวัสดีครับคุณพ่อครับ ถามคุณพ่อก่อนเลย เห็นภรรยาเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกที่มาถึงวันเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับพ่อ
รู้สึกดีใจมากครับ
ครับผม ดีใจมาก แล้วตอนแรกมาแรกๆนี่เชื่อเขาไหม ว่ายายจะดีขึ้น
มันก็ยัง
เขาเป็นคนไม่ค่อยเชื่อคนง่ายพ่อเป็นคนไม่เชื่อคนง่ายค่ะ
โอ้ ครับครับ
จริงๆเขาจะยึดมั่นถือมั่นในในในตัวของเขา <laughs> เยอะที่สุด
อ่าอ่าอ่า ครับผมเป็นไงบ้างครับคุณต้อมอ่ะมาวันนี้ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สิบสามแล้วค่ะที่มาค่ะ
สิบสามเนาะ อ่า
ก็คือเราเราได้พบสิ่งดีๆทุกครั้งค่ะทุกครั้งเลยที่ที่ที่พาแม่มา
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วครั้งนี้ก็มีโอกาสได้พาพ่อมารู้สึก่ว่าดีดีใจมากเพราะว่าปกติพ่อจะไม่ไปไหนเลย
นี อ่าอ่าอ่า
เป็นคนที่ห่วงและห่วงบ้านเขากลัวว่าจะมีใครไปทำอะไรในบ้านเรา
อืม กลัวของหาย
ใช่กลัวของหายจริงๆไม่มีอะไรเลย
สมบัติเยอะ
<laughs> ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมพ่อ
<laughs>
ค่ะ
หาว่ามีอะไรเลย
ครับ
ดีใจดีใจค่ะเห็นพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของแม่
<laughs> ทองคำไงในบ้าน
อืมอืมครับ
ค่ะที่ดีขึ้นหนึ่งคือในด้านในด้านของสมองของเขาคือพัฒนาขึ้นได้ได้ดีมาก
ครับ
รอบข้างญาติพี่น้องคนที่เขามาเยี่ยมแม่เขาบอกว่า
อืม
มีมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
อืมครับ
คือเขาก็ดีใจที่เขาที่เขาได้มาเห็นเห็นแม่เรามีมีมีสิ่งที่ดีขึ้นตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะใช่
ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วยายเนาะสบายเลยเนี่ย โอ้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
สบายไม่เครียดไม่อะไรค่ะปกติ
คุณยายเนี่ยครับเป็นไงบ้างครับ อ่าน้องสาวน้องสาว
ก็ดีขึ้นค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้น <laughs> เป็นเป็นไงบ้างอาจารย์อาจารย์ช่วยคุณยายช่วยพี่ด้วยเป็นไงบ้าง
อาจารย์ช่วยก็บุญของป้าแหละค่ะ บุญ
ครับ
จากบารมีของอาจารย์
อาจารย์ท่านช่วยตลอด
ภูมิใช้ตลอด
อืมครับผม
ท่านท่านช่วยตลอด <laughs> สัมผัสกับครูบาอาจารย์ท่านท่านได้ ท่านมีท่านมีความเมตตา
ครับ
ถึงจะดุในคำพูด แต่ข้างในใจของท่านอาจารย์ท่านมีเมตตามาก
อืมครับผม
หนูหนูหนูระลึกถึงท่านตลอดเวลาค่ะ แม้กระทั่งที่พาพ่อมา
อืม
หนูก็ตัดสินใจขอกำลังครูบาอาจารย์
ๆอืม
ทุกๆพระองค์ ก่อนที่จะคุยกับพ่อ
อืม
เขาก็ไม่ได้อิดออดอะไรที่จะมา เขาถามเขาถามแค่ว่าจะมากี่วัน บอกว่าประมาณ
อืม
สี่ถึงห้า วัน
อ๋อ จะได้ล็อกบ้าน สี่ห้าชั้นอะเนาะ
จะได้ใช่ล็อกทุกอย่าง
ล็อกประตู เออ ตุ่มนงตุ่มน้ำครอบฝาให้เกลี้ยงเลย
หลังชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
เออครับผม
หุงข้าวให้หมาเพียบเลย
เดี๋ยวยุงลายจะไปทำทำทำรังใช่ไหมพ่อ
อา หุงข้าวก็สั่ง สั่งเปิดไว้วันที่ หนึ่ง มึงกินตรงนี้นะ
หุงข้าวให้หมาเป็น
เป็น
อ
หม้อ
อัตโนมัติ
าอัตโนมัตินะ วันที่ สองมากินตรงนี้นะสั่งไว้ก่อนเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่พ่อมาก็คือพ่อมาด้วยด้วยอาการของโรคเบาหวาน
ครับ
ความดันใช่ไหมพ่อ
อ๋อครับ
ความดันไขมัน
ไขไขมัน
ก็
ครับ
ไขมันแล้วก็
ไตเสื่อม
ไตเสื่อมแล้วก็มีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือภาวะความเครียด
ไตเสื่อม อืม
ที่เป็นลักษณะของแพนิคชนิดหนึ่งค่ะที่ทำให้เขามีมีมีความกังวล
อืมๆ ครับๆครับผม
ค่ะใช่ค่ะทำให้เขากังวลเพราะว่าด้วยด้วยอายุด้วยอะไรด้วย
ครับผม
ค่ะก็เลยได้มีมีโอกาสมาบำบัดกับท่านอาจารย์
ครับผมเป็น
ก็
เป็นไงบ้างครับ?
ตั้งแต่ก่อนที่ก่อนที่พ่อจะได้ได้ได้ถูกอาจารย์ท่านส่งพลังให้ก็คือท่าน มีอาการนอนหลับก่อนแล้วก็คือได้รับพลังก่อนแล้วค่ะคือมาถึงก็คือนอนเลย
อืม อ๋อครับ อืม ๆ ๆครับผม
ปกติอยู่บ้านแกจะไม่นอน
อืม
จะเดินทั้งวันจะทำนู่นทำนี่ทั้งวันไม่ไม่ยอมนอน
ครับ
ห่วงนู่นห่วงนี่นะคะเป็นความกังวลของเขา
อาๆครับ ครับผม
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าได้มาบำบัดแล้วพ่อก็มีอาการดีขึ้นตามลำดับของในแต่ละวันแต่ละวันก็คือวันนี้ก็มีการพบพบพูดคุยกับคุณยายกับกับ
ครับผม อืม อืม ครับ
ที่ ผู้ป่วยที่เข้ามาบำบัดค่ะก็ก็โอเคมีปฏิ
อา ครับ
มีปฏิสันฐานมีเขาเรียกว่า
ๆสัมพันธ์อาปฏิสัมพันธ์
ปฏิสัมพันธ์ค่ะที่ดีกับกับทุกคนค่ะเขาเขา
ครับๆปกติจะคุยน้อยใช่ไหมไม่ค่อยคุย
จะเป็นคนที่คุยน้อยมากคุยน้อยถ้าคุยทีหนึ่งจะคือจะคุยหนักใช่ไหมพ่อ
โอ้พ่อจ้ะ อาถ้าได้คุยแล้วคุยยาว
คุย คุยรุนแรงเออ
เออครับผม
มีอะไรจะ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 พูดจะคุยไหมพ่อว่าได้ได้
พูดถ้ารู้มีอะไรก็พูด
เป็นไงบ้างครับคุณพ่อวันนี้?
เป็นยังไง
อืม
ก็ รู้สึกว่าทุกอย่างดีขึ้นมากครับ
อืม ทุกอย่างดีขึ้นมานะพ่อเนาะ อ๋อ ครับ จะได้มาบ่อย ๆ ไง เจอเพื่อนเยอะ ๆ พ่อ
ครับ
ใช่ได้มาเจอได้มาพบปะผู้คน
อา
เราจะได้แบบแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วเราได้เจอคนที่เขาป่วยอาจจะป่วยหนักกว่าเราหรืออาจจะป่วยน้อยกว่าเราเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะเราจะได้เราจะได้ความรู้ใหม่ๆแล้วเราจะได้ไปแบบถ้าสมมุติว่าครอบครัวเราหรือญาติพี่น้องของเราอ่ะมีปัญหาเราจะได้แนะนำเขาได้
ครับผม อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม อืมครับผม
ว่าที่นี่ก็คือเป็นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ที่หนึ่งที่ที่เราสามารถแนะนำเข้ามาได้
อืม
ค่ะ
ครับผม
แล้วแล้วโดยเฉพาะคนที่ ในครอบครัวเรามีผู้สูงวัยอยู่ด้วยอ่ะเราอย่าไปละเลยเขา
อืมอืม อืม
เราควรที่จะสังเกตเขาว่าว่าพฤติกรรมเขาเป็นแบบไหนเพราะว่าโดยผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุทุกคนในบ้านน่ะเขาจะมีภาวะภาวะในการซึมเศร้าความวิตกกังวลก็คือจะเป็นจะเป็นทุกที่ขนาดเราวัยทำงานเรายังเป็น
อืม
เขาเขาผู้ผู้สูงอายุกว่าเราเขาเขาเขาจะต้องเป็นเรื่องพวกนี้ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเรามีโอกาสได้มาฟื้นฟูมาบำบัดหรือมารักษากับท่านอาจารย์เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดี
อืม อืม
และได้แนะนำบุญต่อกับคนอื่นๆให้เขาได้รับรู้และให้เขาเข้ามา
อืม
ในศูนย์พลังจิตทิพย์จักรวาลค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คุณพ่อเป็นไงบ้างครับเห็นแต่ละคนเกิดความเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้าง ได้เจอหลายๆท่านที่อาจารย์บำบัดให้เป็นไงบ้าง
ครับก็ก็ภูมิใจก็ดีใจที่ว่าได้อาจารย์ รักษา รักษาคนที่เป็นไข้เป็น ไม่สิ่งที่ไม่สบาย
ครับ
กายสบายใจก็ก็ดีขึ้นทุกคนครับ
อืม ครับ
ผมก็ขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยครับแล้วก็ดีดีใจกับผู้ป่วยทุกๆคนด้วยครับ
ครับผมคุณยายเป็นไงสาวสวย
ใจแม่
กินข้าวยังวันนี้ กินแล้วจ้านี่เห็นไหมพูดชัดขึ้นเลย
ค่ะ
สวนเลยปกตินี่จะพูดช้านะนี่เดี๋ยวนี้สวนเลย
ใช่ค่ะช้าเดี๋ยวนี้แบบเต็มที่เลย
ถามปั๊บสวนเลยนะครับ
เต็มที่เต็มที่
เต็มที่เลย
อ่าคุณคุณพี่พี่แทนหล่อไหม <laughs> เออหล่อมากเลยใช่ไหม
ไม่หล่อจะเอานี่เนาะ
<laughs> โอ้เห็นแล้วมีความสุขครับนี่คือครอบครัวแคปจันทึกนะครับ
ไม่หล่อจะเอานี่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม